สวัสดีครับวันจันทร์ วันนี้ช่างก็จะมาส่งงานให้อีกสองท่านนะฮะ อ่าจะเป็น มือสอดจับซ้ายขวาได้ จะเป็นรางยาวที่ร้อยสามสิบเป็น Bondtech System นะฮะราง อ่าเป็นปีก roller ค้างคาวสี่สิบห้าเซนฮะอ่าเสริมยางด้านนอกได้อีกสองเส้นอ่าระบบ ระบบ roller เป็นลูกปืนทั้งหมด ปีกจะเป็นปีก หนา หกจุดสาม มาแข็งแรงแน่นอนฮะอ่าปีกเป็นระบบตัด ซี เอ็น ซี อ่าระบบเก็บมุมอะไรให้เรียบร้อยไม่มียังไม่มีสายเชือกขาดแน่นอน ส่วนด้านหน้านี้จะเป็นระบบรีดปลายเรียวนะครับ ทั้งคู่เลย ช่วงชักอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงเจ็ดสิบแปด วัดจากหน้ากล่อง ถ้าตรงเงี้ยงลูกดอกก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสามฮะเป็น roller ตัวนี้ยางที่แถมไปก็จะเป็น ยี่สิบสอง เส้นเป็นยางตึง ถ้าไม่แรงก็เพิ่มด้านนอกเอาอีกเส้นหนึ่งหรือว่าสองเส้น ตัวนี้ก็จะพร้อมส่งให้ลูกค้าแล้วนะฮะ เป็นมือสอดทั้งคู่ รีดปลายเรียวผมก็จะประมาณนี้ อันนี้คืองานยังไม่ ยังไม่เก็บนะฮะคือเอามาถ่ายให้ลูกค้าดูก่อนพอจะส่งงานแล้วค่อยแกะขัดปีกขัดรางอะไรให้แล้วค่อยได้ส่ง ก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะมีอีกสามตัว ใครที่จะเอามือสอดทักมาฮะเป็นรางบอลแท็ก พอดีลายมันไม่เด้งแม่บ้านเขาบอกว่าใครที่จองจองไว้เป็นมือสอดให้ทักมาอีกทีหนึ่งมันเหลือประมาณสามตัว โอเคฮะนี่ก็ฝากไว้ด้วยฮะกับ รางคอลเลกชันสาม Bondtech System ส่วนคอลเลกชันสี่อีกประมาณหนึ่งเดือนมาฮะตอนนี้กำลังโรงงานกำลังเทให้อยู่ก็คอยติดตามแล้วกันฮะ โอเคครับฝากไว้ด้วยครับกับงานของช่างละฮะขอบคุณครับ